안녕 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา react เพลงของ Super Lady (G)I-DLE กันนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ
I'm a top super lady. I never lose, yeah. I'm a god super lady. I never die, 빠지 모두 follow.
แก โซยอน แก ฉันรู้สึกแบบ เจนสองอะไรนี้เลยอะ เลิศอะ
Boy boy 그게 피게 어서 우리 love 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 따분하게 봐봐 여기 what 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 자비 따윈 없 어
มินนี่อะ
날 맞는다면 say 남자들을 보는 가시 억소리는 그 사치 용만 조금 흔들리듯 멋이 ready to shoot 입술이 다 번져도 그 어떤 놈보다 멋 지게 누구보다 멋지게
มึงฟังคนเลย โอ้ ย แก แก โซยอน กับมินนี่ เกินไปไหม เกินไปไหมนัวกันเกินไปไหม
더 거 칠게
อืม มินยอนนี่คือแบบราชินีมาก
Lady, lady, call me super lady, lady, lady.
อุ้ยสวยอะแกปังมาก
Super ladies. 하나 둘 셋. Mama said 너 언젠가 세상을 망칠 악. 그 컵에 질린 눈빛도 참 못됐으니까. 그 눈빛은 패왕색 백이 여왕의 자리를 더 베디 백인 백이 다 기절한 각성이 겁먹은
ชุด แก ชุด
빼는 게 없거든. Do you know?
โหคือแบบ สวยมากอะ ใครนะ คุณคูเอลล่า เออ อุ้ย คูเอลล่าเวอร์อะ คุกกี้
Lady, lady, call me super lady, lady, lady. Follow ladies, all ladies, super ladies. Let go and feel this, we came to take win.
เลิศอะ
Back it up.
แบบคอนเสิร์ตอะ
Back it up. Back it up. Back it up. Everybody say.
ชัวร์แบบสวยมาก โตขึ้นมาก
우릴 부른다면 yes, sir, super fast. 누가 우릴 막는다면 yes, sir, super 누가 봐도 우린 yes stronger than Superman. Yes sir, I got superpower. Yes sir, I'm a
นี่เลิศอ่ะ หุยแกเลิศอ่ะ เลิศจริง คือแบบ ชัวโตขึ้นมากเลยอะแล้วแบบ อูกีอะคุเอลล่าเนี่ยคือโคตรเหมาะจริง อุ๊ย ฉันสั่งบัมมาแล้วเดี๋ยวรอแกะบัมเลย เริ่มเลย อุ๊ยแบบชอบมากเลยอะแบบ อุ๊ย คือถ้าซือจินอยู่ก็คงจะดีอะเนาะไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูดโอเคพอ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงก็คือว่าเลิศนะ ก็เลิศ แล้วก็ ทำให้แบบนึกถึงแบบ เจนสองจริงๆทำทำให้ฉันนึกถึงเจนสองเลย คือเลิศมาก แต่ก็ ไปละ